สยามไฟเออร์นี่ต้องชนะในวันนี้ให้ได้นะครับเพื่อที่จะรั้งอันดับสองในตารางการแข่งขันนะครับ ลุ้นตำแหน่งเพลย์ออฟ เพื่อที่จะเข้าไปเป็นอันดับสองของสายนะครับ ในขณะที่สยามสแลมเมอร์ครับวันนี้ครับต้องเอาชนะให้ได้นะครับเพื่อที่ จะได้เข้าไปมีลุ้นในอันดับสองครับ อันดับสองของสายเวสตอนนี้นี่เป็นบางกอกบีทนะครับที่มี สถิติชนะหกแพ้หกนะครับในขณะที่สยามสแลมเมอร์นี่สถิติชนะห้าแพ้เจ็ดครับวันนี้ต้องเอาชนะให้ได้ก่อนครับแล้วก็ไปลุ้นทางบางกอกบีทนะครับให้ แพ้ในวันนี้นะครับ เอาละครับพาบอลขึ้นมาแล้วครับ ยัดเข้ามาตรงกลาง แล้วไดเข้าไปขึ้นยิงลูกนี้ได้สองคะแนน
โตกลับมา ดึงจังหวะไว้ครับปลื้ม ยิงไกลโอ้โหสามคะแนนมีเพิ่มครับ <laughs> ไฟเออร์สตาร์ทโหดมาก หลอกลุยเข้ามาด้านในไทย ให้กับ พี จี พี จี ลุยมาวางเองเรียบร้อยเลยครับเจ็ดต่อศูนย์ ระหว่างเกมนี้ลุ้นกันไปครับ เอาคะแนนแรกยังไม่มาครับสแลมเมอร์ เคนจิยังไม่ได้ครับอาเธอร์เก็บได้หมุนคืนออกมาด้านบนให้ไททัน ไททันมาเลยครับสองคะแนนแรก
เปิดสองคะแนนแรกให้กับทางสแลมเมอร์ได้แล้วครับไททัน ไทย มาที่ พี จี กลับไปที่ไทยอีกครั้งครับไทยยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ
แข็งแรงดีจริงๆนะน้องเคล่า <laughs> ให้มาที่ พี จี ลุยเข้ามาด้านในโดนจิ้มบอลหลุดไปครับ ขึ้นลูกนี้ได้ฟาวจากเคล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จะได้ยิงลูกโทษสองครั้งครับ โดย น้องปลื้มนะครับ
เก็บได้หมดนะครับทั้งสองลูกสแลมเมอร์ใน field goal ยังไม่ค่อยดีนะครับไทยลุยเข้ามาด้านในขึ้นขวาไม่ได้อเล็กซ์ให้มาที่มีเพิ่ม มีเพิ่มให้มา พี จี พี จี ยิงไกลลูกนี้สามคะแนน
แม่นจริงๆครับน้อง พี จี ครับโดน steal ไปได้ บอลอยู่ที่ไทยไทย stop ยิงสามเลยลูกนี้แม่แต่ไม่ลง ยังเก็บ rebound ได้ครับ พี จี จ่ายมาขึ้น เรียบร้อยครับน้องปลื้ม บอลเข้ามือทางสแลมเมอร์ครับแล้วจ่ายเร็วขึ้นมาข้างหน้าได้ไหมขึ้นลูกนี้ ได้ฟาวครับ
วันนี้ใช้ ชุดที่สองเป็นผู้หญิงสองคนนะครับของทางฟลายเออร์นะครับ น้องเคล่ากับน้องพริกแกงนะครับ ตัวเก็บได้ครับ
อ้าวโดน steal บอลไปได้หรือเปล่า ยังได้ครับ ขึ้นเรียบร้อยครับน้องเฟรมไปคว้าบอลมาข้ามเข้าไปวางเองครับเฟรม ฮิโก้ยิงลูกนี้ไม่ลงโอ้โหเก็บ rebound มาได้ครับทาง ไฟเออร์ แล้วจ่ายเร็วขึ้นมาขึ้นลูกนี้เรียบร้อยครับเข้าปั้น
ยิงลูกนี้โอ้โหไม่ลงเลยครับ เปิดบอลมาด้านหน้าเร็วมีพริกแกงรออยู่แล้ววางลูกนี้เรียบร้อยครับ สาวน้อยพริกแกง ตอนนี้ใจเสียอะไรเยอะกว่ากันครับ
มี โอ้โหตอนนี้นี่สูสีครับแต่ จำนวนหัวใจนี่ถ้านับจริงๆก็คือสีเขียวครับเพราะว่าแต่ละคอมเมนต์นี่
หัวใจเยอะ
หัวใจมา หัวใจมาเป็นสิบเลย
<laughs> โอ้โห แม่เบรกเกมมาแล้วทำได้ดีนะครับน้องเปรม ห้าต่อยี่สิบสองครับ คะแนนดูห่างนะครับแต่รูปเกมนี้ยังพอใช้ได้นะครับ ไม่ถึงกับแย่ครับสแลมเมอร์ เปรม โดนลุมนะครับให้ออกมาด้านบนพลิกแดงสองคะแนน
เอาละครับ คะแนนที่ห้าของเจ้าตัวครับวันนี้มาดีครับน้องพริกแกง
ด้านหน้ารออยู่ครับพริกแกงบอลถึงพริกแกงด้วยแล้วขึ้นลูกนี้ไม่ได้เคล่าซ้ำโอ้โห ดูครับ
ยิงลูกนี้ไม่ลงครับพริกแกงแล้วสแลมเมอร์ครับมาแล้วครับหมายเลขยี่สิบสามขึ้นซ้ายลูกนี้เรียบร้อยครับอันนะ ทำแต้มขึ้นมาบ้างครับทางสแลมเมอร์ ครับสแลมเมอร์พาบอลขึ้นมานะครับโดยไททัน ยัดมาให้กับเปรมครับเปรมสะบัดออกไปทางขวายิงลูกนี้เรียบร้อยครับ
มาชมเกมต่อนะครับน้องเหนือหลาย่าลงมาแล้วนะครับไม่ทราบว่าคุณย่าดูอยู่หรือเปล่านะครับตอนนี้ ไทส์ให้มา พีจี ฟาวลงครับ ตัวสูงเท่าผู้ใหญ่นะครับน้องพีจี
ใช่ ใช่ครับชื่อ พี จี นี่น่าจะอยากเล่นการ์ดจ่ายนะครับ
พอยการ์ด
ไว้การ์ดครับ
ลุยเข้ามาครับเปรมคืนกลับมาให้กับไททัน ลุยมาด้านในต่อมาที่เปรมขึ้นขวาลูกนี้ได้สองคะแนนครับเอาละครับการจบเริ่มดีขึ้นนะครับตอนนี้ทางสแลมเมอร์
มาที่ไททันไททันขึ้นยิงลูกนี้ยังไม่ลงนะวันนี้ไททันยังโชว์ฟอร์มไม่ออกนะครับ ในขณะที่ปลื้มครับมาคนเดียวเรียบร้อยครับ
ฟลายเออร์ใช้สองสาวเหมือนเดิมนะครับเคล่าพริกแกงครับ พริกแกงบอลขึ้นมาให้มาที่มีเพิ่มหลุดอ้าว ตัวรับหายไปไหนครับ
ตัวรับวิ่งไปอีกฝั่งครับ
สแลมเมอร์ <laughs> น่าจะไปกันผิดด้านนะ
ใช่ครับไปการผิดด้านครับเคนจิมาให้กับทางเจ้าซันกลับไปที่เคนจิอีกครั้งยกบอลแล้วขึ้น floater โอ้โหสวยงามครับยกบอลหลบมือลูกนี้นี่โอ้เหนือชั้นจริงๆครับเจ้าซัน
อานะ ลุยเข้ามาด้านในโอ้คล่องเลยทีเดียวครับอานะชนนิดนึงแล้วปล่อยซ้ายลงไปอีกครับ
เอาละครับ line up นี้นี่ลงมาทำผลงานได้ดีนะครับในช่วงต้นครับโดยเฉพาะน้องอานะนะครับ สร้างสรรค์เกมบุกได้ดีแล้วเข้าปั้นลุยขึ้นมาโดนลุมสองคนสามคนยังสะบัดออกมาได้ยิงลูกนี้โอ้โห ไม่ตรงห่วงครับทีทีแล้วไปแล้วครับพี่แกง พี่แกงขึ้นเลขวาเรียบร้อยครับ
ถือว่าชัวร์นะครับ แล้วดูครับยิงลงก็หันไปคุยกับเคล่ากันสองคนนะครับ
ยิ้มหวานกันทั้งคู่ครับ
ชมเกมกันต่อนะครับเคนจิพาบอลขึ้นมา เคนจิให้มาที่อานะ อานะยัดในอ้าวแรงไปหน่อยครับแต่ว่าหมุนมาได้อานะขึ้นซ้ายโอ้โหลุยดีจริงๆครับอานะ แม่ session นี้นี่เฉิดฉายเลยนะครับอานะ รองบอลได้ไหมเอาแย่งกลับมาได้ครับปลื้มเห็นมีพริกแกงรออยู่แล้วพริกแกงยิงเรียบร้อย
หาบอลหลบหนึ่งหลบสองหลบสามโอ้โห
โอ้
อันนะครับ
อันนะลุยเข้าไปด้านในแล้วขึ้นซ้ายเหมือนเดิมลูกนี้ไม่ลงเก็บบอลลงมาได้ด้านบนมีรออยู่แล้วไปแล้วครับคนเดียวพลิกแกงลูกนี้ได้อีกแล้วสองคะแนน
ทางไฟเออร์นี่
สยามฟลายเออร์นำอยู่นะครับสี่สิบสามต่อสิบเก้าคะแนน โอ้โหเปิดมาครับน้องปื้มกดสามคะแนนก่อนเลยครับ รู้จะดุไปไหนน้องปื้มวันนี้ฟอร์มดีจริงๆนะครับ
ไปแล้วเจ็ดแต้มนะครับ แล้วก็ พี จี ครับได้มาอีกสองคะแนน พี จี นี่ทำสองคะแนนนี้เป็นคะแนนที่สิบของเจ้าตัวนะครับถ้าลูกโทษลงไปก็จะเป็นคะแนนที่สิบเอ็ด น้องเหนือครับเขาจ่ายมาเข้าขาครับน้องพีมฮะ เฟรมขึ้นลูกนี้โอ้โห บอลบอลโดนขอบห่วงขวาครับเด้งไปโดนขอบห่วงซ้ายลงไป น้องเหนือหลานย่านะครับ
น้องเหนือพยายามบอกว่าไม่โดนนะ <laughs> แต่ว่าอาจารย์เดฟบอกว่าเห็นชัดครับ
<laughs>
เป็นบอลของสแลมเมอร์ ยิงไกลลูกนี้ไททัน
เอาละครับ
สวยงามครับ
มาบ้างนะครับน้องไททัน เป็นคะแนนแรกนะครับโอ้ไม่น่าเชื่อครับไททันครับวันนี้ แล้วก็มาแล้วครับสองลูกรวดครับไททันสี่คะแนนรวดของเจ้าตัวครับสอง quarter แรกนี่ไม่มีคะแนนเลยครับไททัน ปื้ม น้องเฟรม ข้ามมาลูกนี้ยิงเช็ดแป้นลงไปครับน้องพีม
เก็บไม่ได้ครับเป็นพีมเปิดไปด้านหน้าเร็วถึงน้องเหนือเหนือหนึ่งสองขึ้นวางขวาลูกนี้ไม่ลงปื้มเก็บได้ให้มาที่พีจีขึ้นอีกทีใต้แป้นโอ้โหตามไปเก็บ rebound เองได้อีกครับเฟรม ยิงไกลลูกนี้สองคะแนนลงไป
โอ้ยิงบอลสวยดีจริงๆครับน้องเฟรมครับ
ไม่ลงครับปัดบอลมา แล้วเข้ามือพีจีควบขึ้นมาฉีกหนีไปแล้ววางคนเดียวเลยครับโอ้โห
โอ้โห วิ่งจากมุมสนามด้านซ้ายของตัวเองนะครับวิ่งไปคว้าบอลตรงมุมขวาครับแล้วก็ ลากไปถึงห่วงอีกฝั่งหนึ่งครับโอ้โหพีจี อ่ารุ่นพวกเรานี่คือหมอสาม
ใช่
นะฮะที่เข้าไปมสามถึงจะได้เล่นกันนะครับ
มีน้องๆเล่นกันตั้งแต่ชั้นประถมกันเลยนะโอ้โหฮิวโก้
โอ้โห เอาละครับไททัน ยูเซียนยูเซียนหลอกข้ามเข้าไปสวยครับขึ้นยิงเช็ดแป้นไม่ลงโอ้โหน่าเสียดายแย่ง rebound กันเป็นฮิวโก้ที่เก็บมาได้จ่ายมายิงเรียบร้อยครับ โดยน้องบัตเตอร์ครับ ยี่สิบแปด ห้าสิบหก ตามเยอะตามน้อยไม่เป็นไรครับตั้งใจเล่นกันเต็มที่ครับทั้งสองทีม เฟรม ขึ้นยิงซ้ายลูกนี้โอ้เช็ดแป้นลงไปเลยครับ
ไททันลากขึ้นมาตรงกลางลากหลบมาสวยแล้วหยุดยิงสามคะแนนด้วยตัวเองและบอลลงครับโอ้โห
เอาละครับคะแนนที่เจ็ดของเจ้าตัวครับ น้องไททันสองคะแนนสามคะแนนเริ่มทำงานแล้วครับ เอาเอาลุยเข้าไปลูกนี้เสียบอลครับ จ่ายมายังได้อยู่ครับ เคนจิมาให้ไททันไททันคอร์สเข้ามาสะบัดออกมา ไปทางซ้ายครับ เจ้าสันยิงลูกนี้ไม่ลงยังเก็บ rebound ได้ซ้ำไม่ลงครับเคล่าเอาอีกทีนึง เรียบร้อยครับ
เอาจนได้ครับเคล่าโอ้โหขยัน rebound จริงๆนะครับ อาเธอร์ อาเธอร์ floater ลงไปอีกแล้วครับโอ้โห
เอาละครับแต้มเริ่มมาครับ คนแรกที่เรา ในบาสไทยที่เห็นทำนี่เท่าที่ผู้บรรยายจำได้นี่เป็นโสรสนะฮะที่ทำเก่งๆลูก
ใช่ครับ
floater พวกนี้นะฮะ
ใช่
ตอนนี้นี่กลายเป็นลูก basic ของเด็กๆไปแล้วครับอ้าวมาแล้วครับ
โอ
โอ้โห
้ ย
จิตใจทำด้วยอะไรครับ
<laughs> อยู่
น้องเขาน้อง
อยู่หน้าโต๊ะผู้บรรยายพอดี
ใช่ครับโอ้โห
เจ้าซันบอกว่าสบายมากครับพี่ ผมลุกขึ้นมาได้ครับ
ได้ลูกโทษสองครั้งนะครับเจ้าสัน
โอ้สวย้งามครับ
โอ เคนจิจ่ายมาเจ้าซันโอ้โหโดนไทย ไทยคอร์สลูกนี้พาบอลขึ้นมา โอ้โหคอซ้ายคอร์สขวายัดเข้ามาตรงกลางปื้มสะบัดออกไปยิงสองคะแนน
สวยงามจริงๆครับนี่ใครยิงก็ได้นะครับพอสะบัดบอลออกไปนี่บอลอยู่ที่ใครก็เพื่อนก็มั่นใจหมดนะครับ
ใช่ครับเมื่อสักครู่นี้เป็นน้องอเล็กนะครับที่ยิง น้องไทยครับยิงเลยครับสามคะแนน โอ้โหไม่รู้จะบรรยายยังไงล่ะครับ
แล้วก็สแลมเมอร์ลวนนะครับทำบอลออกไป บอลอยู่ที่ไทย ไทย ให้มาปลื้ม ขวารออยู่ที่เดิมเลยครับอเล็กซ์เรียบร้อยเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ
มุมถนัดครับ มุมนี้นี่น้องอเล็กบอกส่งมาให้ผมครับ
ไททันพาบอลขึ้นมาครับ เหลือไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วนะครับใน quarter สามแล้วไททันหลุดขึ้นมาวางลูกนี้ลงไปสแลมเมอร์สามสิบแปด หกสิบห้าแล้วนะครับ เอาอานะลงมาแล้วนี่ครับ <laughs> ตัวจี๊ดจ๊าด
เพิ่งเห็นครับ
พักไปนานนะ
เพิ่งเห็น
ทำไมวันนี้รู้สึกว่าอานะได้ลงน้อยจังพักนานมากเลย
พี่แกงยิงลูกโทษลงไปครับขึ้นเป็นหกสิบหกต่อสามสิบแปดครับ หวดเข้าไปที่ข้อมือของฮิวโก้เสียฟาวไปครับ เปรมเปรมข้ามเข้าไปวางลูกนี้สวยงามครับหลบมือของทาง น้องพีมนะครับไฟเออร์จะได้ส่งเข้ามานะครับพี่แกง ยัดเข้าไปตรงกลางครับพีมพีมขึ้นลูกนี้ได้ฟาว พีมจะได้ยิงลูกโทษสองลูกนะครับ ลูกโทษลูกแรกลงไปครับน้องพีม ลูกที่สองก็ลงครับเก็บหมดทั้งสองลูกครับ ฮิวโก้ครับสามคะแนนลูกนี้เด้งขอบห่วงออกมาปัดมาเข้ามือน้องพีม เฟรมจ่ายยาวมาพลิกแกงอีกแล้วครับ โอ้โห บ้านใครเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนี่อย่าให้พริกแกงเข้าบ้านนะครับหายหมดนะครับ
<laughs> ไวจัดเลยครับโอ้โหลุยเข้ามาตรงนี้โดนบล็อกนะครับ
น่าจะโดนฟาวจากด้านหลังนะครับ ลูกโทษ
โทษลูกแรกลงไปนะครับของทางน้องเปรม ลงหมดทั้งสองลูกเลยครับน้องเฟรมครับ แรงไปอีก เก็บลงมาเข้าทางเฟรมครับ spin move หลบมาได้แต่โดนเฟรมแย่งมาแล้วเฟรมลุยเข้ามาวางเองลูกนี้เรียบร้อย
โอ้ลอยมาวางซ้ายลูกนี้อย่างงามเลยครับน้องเปรมครับ พูดปุ๊บตัด steal ปั๊บแล้วขึ้นเลซ้ายเรียบร้อยครับเอาแล้วครับมาแล้วครับอนะ มาที่เปรมเปรมโยกข้ามไปวางลูกนี้ไม่ลงยังเก็บ rebound ได้สะบัดออกมาอานะอานะ ยิงสองคะแนนลูกนี้ไม่ถึงห่วงครับแล้วยังแย่ง rebound กันอยู่เป็นไททันที่ขึ้นซ้ำลงไป เอาละครับแต้มเริ่มกระเตื้องขึ้นมาบ้างครับทางสยามสแลมเมอร์ บอลอยู่ที่น้องไทยเดอะโปรเฟสเซอร์โอ้โหโยกหลอกลูกนี้ เหลือกินเหลือใช้จริงๆครับทำท่าจะจ่ายนะครับ
ไทยเหลือบมองเห็นพริกแกงอยู่ด้านหน้าปาไปแล้วถึงด้วยครับแล้วหมุนมาลูกนี้ขึ้นสวยงามเลยครับพริกแกง
จะหยุดยังไงครับสาวน้อยคนนี้นี่วันนี้เร็วจริงๆ
เนี่ยไปอีกแล้วครับพริกแกงอยู่ด้านหน้าอีกแล้วพีจี พีจีบอกจ่ายไม่ทันแล้ว <laughs> เลี้ยงบอลมานะครับแล้วพริกแกงก็ทำได้อีกครับโอ้โห
โอ้กำลังมาครับนาทีนี้
เราอาจจะได้ดูเยาวชนทีมชาติอยู่ในพวกนี้แหละครับ
ใช่ครับ
หรือไม่ก็ทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคตนะครับมีแน่นอนครับ อานะ จำช็อตยิงเองโอ้โห แหมเพื่อนกะจะเฉิดฉายซะหน่อยครับพีจี ผมต้องป้องกันครับพีจีบอก เอาเก็บได้อีกแล้วเคล่าไปที่ไททันไททันหลอกขึ้นขวาลูกนี้สวยงาม
สวยงามครับ
นี่ถ้าลดมาได้เหลือสักสิบกว่าคะแนนนี่ก็โอเคแล้วนะครับ จากสามสิบสามนะครับ
ไททัน
หรือเข้ามาด้านใน
โอ้ ไททัน เอ้าโดน steal ไปได้ครับแล้วอยู่ข้างหน้าอีกแล้วครับน้องพี่แกงครับ
โอ้โห Player of the Game อาจจะเป็นพริกแกงก็ได้นะครับวันนี้
ครับคอมเมนต์เข้ามาครับอยากให้สัมภาษณ์ใครนะครับ
โอ้โห
คอซ้ายไปขวาสวยงามครับโดนเบรกไว้ได้โดย พี จี มาให้กับทางฮิวโก้ กลับมาที่ไททัน คอร์สมายิงสามคะแนนลูกนี้โอ้โห
โอ้แย่งบอลมาได้ครับพีจี
วันนี้ก็เสมอต้นเสมอปลายครับรูปร่างได้เปรียบยิงแม่นอีกต่างหากครับ
สี่วิ
สี่วินาที ขออีกสักแต้มครับไม่ได้ครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับเป็นสยามฟลายเออร์ครับเอาชนะไปได้ แปดสิบต่อห้าสิบเจ็ด คะแนนครับเดี๋ยวจบอันนี้แล้วจะมีการสัมภาษณ์ Player of the Game นะครับเรารอดูเลยว่าจะเป็นใคร ในทีมสยามฟลายเออร์นะครับ
ครับเดี๋ยวเราพักชมไฮไลท์สวยๆกันสักครู่นะครับแล้วกลับมาชมการสัมภาษณ์ Player of the Game ครับ